าน
ไปป่าใด
ภูเขาพุ่นแล้วเนาะ จักเขาอีหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อเขา
เขาหัวโล้น
เขาหัวโล้น
เตรียมพร้อมแล้วบ่ พูน โอ้ย รองเท้า
อันนี้ละ
รองเท้าเข้าป่า
จุดเด่นอยู่นี่แหละ ถ้าเบิ่งพี่น้องกลับมาสิได้ผักหวานมากินบ่ ไปพี่น้องไปนำกัน
ไปไป
ยอดงามๆ เด้อ มาเด้อ หวาน ยอดงามๆ กำลังป่งงามๆ เลย มาต้นนี้ก่อน นู่นต้นข้างหน้าอีกต้นหนึ่ง สอง นี่ตรงข้างทางนี่ไหม นี่ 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 เออ ปรุงเรือ ฟังทางฟังพุ่นไหม แมน ดอมหนูให้ เหียเบิด เหียเบิด เบิดแล้วพี่น้อง นี่ผลงาน เบิ่งผลงาน เบิ่งผลงาน งามๆ ยอดงามๆ มาจ้า พ้ออีกแล้ว พี่ ยอดอวบๆ ใหญ่ๆ มาเด้อ <laughs> เอ้ย ยอด แต่ยอดอวบๆ ใหญ่ งามคัก ยอดผักหวาน ฝนตกใส่ เขียวเอา เขียวเอาเลย นี่จ้ะ ต้นหนึ่ง ถ่ายแล้ว ถ่ายเรื่อยๆ เห็น โอ้ย ยอดงาม น้องเอ้ย ผักหวาน แต่ยอดงามๆ ไปสิ น้องเอ้ย แต่ยอดงามๆ อวบๆ ใหญ่ๆ มีบ่ทางเทิงน่ะ ลงมาข้างล่างติล่ะ เจออีกแล้วต้นหนึ่ง อ้าว เก็บเลย เก็บเลย ยอดกำลังงามๆ เลย ยุตามมาเลยยุ นู่น
นะคะ
จ้า พี่น้อง ผักหวาน นี่ดอกมัน หาผักหวานมา 4-5 ปีกำลังพ้อต้นมีดอก
กำลังพ้อคือกัน
กำลังพ้อเนาะ นี่ เอ้ย งามค่ะพี่น้อง กำลังปงนี่ งามเลยจ้า เก็บจ้า เก็บ
อ้าว มาแล้วบ่ ได้บ่
ได้อยู่ ผักหวาน ผักหวานให้พ่อก่อน
ใส่ผักหวาน
เดี๋ยวเท เดี๋ยวเอาใส่นี่ให้ดู นี่นะ
โอ้ พี่น้อง ผักหวาน พูน ปาด ได้หลายอยู่ตัวนี้ มีแต่ดอกงาม
ๆ ยอดงาม วันนี้ยอดงามอยู่ ฝนมันตก
อย่างนั้นอีหลอกบ่
อันนี้อีหลอกสองสามต้น เอามาแกงใส่กัน เบิ่งยอดนี่แม่
เอ้ย
อยู่นำนี่ก็มีอยู่ แต่ในนี้มันมีสารพัดผัก เดี๋ยว ในนี้มีสารพัดผัก
เบิ่งพี่น้อง คนจะหน้าแหล่หน้าดำเบิด
หากินเนาะ
<laughs> ไปขึ้นเขาเนาะ
อันนี้ก็
มีหยังแน่นั่น ผักหยัง ผักขม
ผักขม
ตำลึง
แล้วก็ผักตำลึง ผักหวานก็มี ผักหวานอีก เดียว
ปุ่น ปาด ผู้เดียวเด้นี่ ปุ่น ปื้ย แต่ดอกงามๆ
แต่ยอดงามๆ
ผักหวานป่า เขาบ่ได้เผาบ่
บ่ เขาปีนี้เขาบ่เผาดอก ผู้ใดเผาก็ถูกจับไปแล้ว เผาป่าเขาบ่ให้เผาป่า บ่เผาก็ดี
โอ้ ผู้เดียวเด้อครับนี่ ได้หลายคัก เบิ่ง ปาด
เบิ่งหน้าคนไหม
คุณ <laughs> หน้าจนดำเบิด สู้คัก มือ
ฮ้อนเนาะ ธรรมดาแหละเนาะ
คนมักเนาะ
คนมักเนาะ ค่ะ